กำลังจะแต่งงานกับฝรั่ง คิดว่าจะไปจัดการเรื่องมรดก และ เงินทองของผัวฝรั่งจะเริ่มต้นตรงไหนดี คือน้องเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานกับฝรั่งนะคะกำลังเดินเรื่องที่จะแต่งงานก็ตอนนี้กำลังเรียนหนังสือกำลังทำวีซ่าคือแต่ว่ามีความคิดที่ว่า เออเขาบอกว่าแฟนเขาเนี่ยมีทรัพย์สมบัติเยอะหลังจากแฟนคือแฟนเขาบอกนะฝรั่งบอกว่าเออเขามีทรัพย์สมบัติเยอะแล้วก็มีเงินเดือนที่เยอะพอสมควรแต่นี้น้องเขาบอกว่าเขาจะทำยังไงดี คำถามคืออย่างนี้คือจะทำยังไงดีจะเริ่มต้นตรงไหนเขาเมื่อแต่งงานเสร็จเมื่อทำเรื่องแต่งงานเขาไปอยู่ที่ประเทศเอ่อต่างประเทศกับแฟนเขาเนี่ยเขาจะไปจัดการเรื่องมรดกแฟนแล้วก็เรื่องเงินเดือนของแฟนทั้งหมดเพราะว่าแฟนเขาเนี่ยเป็นคนไม่ละเอียด อืมเขาว่าเช่นนี้ เอางี้นะเอาคำคำตอบของพี่ก่อนนะน้องบอกจะเริ่มต้นตรงไหนจะทำเรื่องแต่งงานให้เสร็จก่อนอืมแต่งงานเสร็จเนี่ยหนูไปที่นั่นน่ะใช้ชีวิตอยู่กับเขาให้ได้ก่อนเอาให้ได้ก่อน ปัญหามีไหม เออจะอยู่กันได้ไหมฝรั่งนี่คนนี้เอาแต่ใจไหมเหมือนตอนที่ยังไม่ได้แต่งงานไหมเหมือนตอนที่เขามาหาเราที่ประเทศไทยไหมเอาอย่างนี้ก่อนถ้าอยู่ได้แต่งงานเสร็จเรียบร้อยอยู่ได้ทุกอย่างอยู่ในโอวาทเราเหมือนที่เราคิดว่าเราจะไปจัดการเรื่องมรดกเขาเรื่องเงินทองเขา แล้วค่อยคิดว่าจะทำอย่างไรไปดูเขาก่อนดูตัวเขาดูญาติพี่น้องเขามีเมียเก่าไหมมีลูกไหมแล้วพอไปอยู่ด้วยจริงๆขี้เหนียวไหม ใช้ชีวิตอยู่กับเรามีปัญหาไหมขี้เอะอะโวยวายเจ้าอารมณ์หรือไม่ ส่งเสียเราไปเรียนหนังสือเรียนภาษาหรือไม่ ให้เราอยู่ในสังคมที่สมควรจะอยู่หรือไม่หรือว่าเก็บเราไว้ที่บ้านอย่างเดียว ก่อนที่จะ ไปจัดการเรื่องมรดกเขาเงินเดือนเขาเรียนรู้วัฒนธรรมเขาก่อนค่ะลูกนะ เรียนรู้ก่อนหนูจะไปตั้งความหวังสูงหนูไปแต่งงานเสร็จหนูไปถึงที่นั่นหนูจะจัดการเงินเดือนเงินเดือนเธอเท่านี้เธอจะต้องเอ่อเก็บเท่านี้ใช้เท่านี้เอางี้หนูไปเรียนรู้ก่อนนะ เอาแรกเลยเงินเดือน หนูรู้ไหมเขาจ่ายค่าอะไร รายจ่ายที่ต่างประเทศไม่ได้เหมือนที่ประเทศไทยอืม ต่างประเทศเอาเยอรมันเลยนะค่าทีวีเนี่ยไม่ต้องไปมีเคเบิลอะไรทั้งสิ้นอ่ะก็ต้องจ่าย วิทยุเนี่ย วิทยุกระจายเสียงเนี่ยจะมีวิทยุหรือไม่มีก็ต้องจ่าย ทีวีเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่คุณต้องจ่ายค่าดูทีวีอืมเนี่ยคือรายจ่ายมันมาเยอะค่าเอ่อเครื่องทำความร้อนค่าประกันสุขภาพคือเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องจ่ายเข้าถ้าเขามีรถต้องจ่ายประกันรถต้องจ่ายเอ่อค่าภาษีรถค่าภาษีเขาเอ่อถึงสิ้นเอ่อปีจะต้องมีทำภาษีอีกรอบนึงไปเรียนรู้ชีวิตของประเทศเขาก่อน ก่อนที่จะไปจัดสรรเงินทองเขาเนี่ย เรายังไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ยังไงอืมเงินเดือนเขาแต่ละเดือนเขาจ่ายค่าอะไรมั่งสิ่งที่เขาจ่ายเนี่ยเราเข้าใจไหมว่ามันคืออะไรอืม เราเข้าใจหรือไม่ เขาเป็นหนี้บัตรเครดิตไหม เออ เขาเป็นหนี้ธนาคารไหม เออ เขา เอ่อ มีรายจ่ายอันอื่นอีกไหมที่จะต้องส่งเสียค่านั่นค่านี่ หรือมีเมียมีลูกที่จะต้องส่งเสียหรือเปล่า เมียเก่าอะไรลูกเก่าอะไรประมาณนี้ ไปเรียนรู้ก่อน ตอนเนี้ยคิดอยู่อย่างเดียวทำเรื่องแต่งงานทำวีซ่าแต่งงาน เอาให้มันผ่านก่อน ถ้าผ่านแล้วเดินทางไปแต่งงานกับเขา ค่อยๆดูเขา ไปเรียนหนังสือก่อน ไปเรียนภาษาก่อน ให้เข้าใจในใช้การใช้ชีวิตประจำวันของเขาก่อน เข้าใจรายจ่ายของเขาก่อน เข้าใจวัฒนธรรมของเขาก่อน ก่อนที่เราจะไปคิดเรื่องเงินเดือน เราจะไปคิดเรื่องมรดก เราจะไปจัดการเรื่องมรดก อ่านหนังสือออกหรือยัง อืม อ่านหนังสือภาษาชาติเขาแตกฉานหรือยัง อืม เพราะว่าสิ่งพวกนี้เขาก็ไปทำกันที่ทนายทั้งนั้น เราสามารถไปคุยกับทนายโดยตรงรู้เรื่องดีทุกอย่างไหม เอางี้ดีกว่า ไปดูก่อน เออ ไปดูก่อน ไปเรียนรู้วัฒนธรรมเขาก่อนว่าเขาเป็นอย่างไรอะไรยังไง แล้วค่อยว่ากัน อย่างเรื่องเงินเดือนอย่างที่พี่อธิบายให้ฟังนั่นแหละ สารพัดรายจ่ายที่ต่างประเทศเขามี ที่ประเทศไทยไม่มี หนูอาจจะไม่เข้าใจรายจ่ายบางอย่างว่าทำไมต้องจ่าย แต่มันก็ต้องจ่ายจริงๆ อืม ซึ่ง เอ่อ หนูมาใหม่ๆนะ หนูจะไม่รู้อะไรเลย หนูต้องเรียนรู้ว่าเขาใช้ชีวิตอย่างไร เขาใช้จ่ายค่าอะไร แล้วแต่ละค่าใช้จ่ายนั้นหนูต้องทำความเข้าใจนะ ต้องทำความใจ ทำความเข้าใจกับสิ่งสิ่งนั้น ที่เขาต้องจ่าย ที่เขาต้องทำ ภาระที่เขามี สิ่งที่เขาต้องทำ และอาหารที่เขากิน อืม หนูจะไปจำกัดเงินเขา ห้ามอันนั้น ห้ามอันนี้ เออ อันนี้ต้องประหยัดนะ ต้องเก็บเงินไว้ หนูจะรวบเงินเขาไว้ เหมือนผัวไทยน่ะ ไม่ได้ค่ะลูก ไม่ได้ อืม ระวังว่าเขาจะรวบเงินเราหรือเปล่านี่ สิ่งที่ควรระวัง อืม ถ้าเราทำงานได้ มันจะรวบเงินเราไปไว้ในบัญชีมันไหม นี่ดูตรงนี้ก่อน ก่อนที่เราคิดจะไปรวบรัดตัดตอนเขา เอาสมบัติเขาจะไปจัดการเรื่องเงินเขา จัดการตัวเราเองก่อนค่ะ อืม แล้วค่อยว่ากัน ว่าไปอยู่แล้วอยู่ได้ ใช้ชีวิตอยู่กับเขาได้อย่างสบาย แล้วผู้ชายก็ยอมเราทุกอย่าง แล้วเราค่อยเดินเข้าไปถึงขั้นนั้น จะถามพี่ว่าจะเริ่มต้นตรงไหน เริ่มต้นที่ตัวหนูก่อนเลยค่ะ อืม เอาน้องๆ คนไหนที่เข้ามาฟัง แนะนำน้องเขาหน่อย คือน้องเนี่ยเขาชินกับ คือน้องเคยมีสามีไทยมาก่อน ตอนที่น้องมีสามีไทยเนี่ย ก็น้องก็จัดการทุกอย่างเรื่องในบ้าน การค่าใช้จ่าย ค่าเงิน ค่าทอง ค่าผ่อนบ้าน ผ่อนรถอะไร ค่าจ่ายใช้จ่ายในบ้านน้องเขาจัดการหมดทุกอย่าง อันนี้น้องก็รู้จักกับฝรั่ง โดยญาติแนะนำให้รู้จัก และน้องเขาคิดว่าหนูจะเริ่มต้นตรงไหน หนูไม่กล้าเล่าให้ญาติฟัง เพราะว่ากลัวญาติจะ เออ หมั่นไส้หรืออะไรอย่างงี้ว่าเหมือนผัวอยู่ในโอวาท เพราะว่าตอนที่อยู่ประเทศไทย ตอนที่น้องเขาอยู่ประเทศไทยกับแฟนเขาเนี่ย แฟนเก่าเนี่ย คนไทยเนี่ย เขาก็วางแผนชีวิตแบบนี้ ทุกอย่างเลย ก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่อยู่กันไม่ได้เพราะว่า เออ แฟนก็ไปมีผู้หญิงอื่นอะไรประมาณนี้ ก็เลิกกันหลังจะมารู้จักฝรั่งคนนี้ก็ทำความรู้จักกันอะไรกันก็โอเคทุกอย่างดีหมด ตอนนี้กำลังทำเรื่องไปแต่งงาน ทำวีซ่าแต่งงานนะคะ ทีนี้ เออ ไปแต่งงานที่ประเทศเขา ทีนี้น้องก็เลยคิดเหมือนที่ว่าอยากจะทำเหมือนที่กับผัวไทย ว่าจะรวบทุกอย่าง เออ แต่ว่าต่างประเทศเรายังไม่รู้ว่า เอ่อ ค่าเงินเท่าไร อะไรยังไง เงินเดือนเขาเท่าไรกันแน่ เออ เขารับเงินเดือนยังไง ก็ยังไม่รู้รายละเอียดกันแน่ ก็คิดว่าจะเริ่มต้นตรงไหนดี มาถามพี่ในฐานะที่พี่อยู่เมืองนอกมานาน เอางี้หนู คือจริง ๆ แล้วอะพี่อะอยู่เมืองนอกมานาน แต่พี่ก็ไม่เคยทำเรื่องแบบนี้ อืม ก่อนอื่นเนี่ยเอาตัวเราให้รอดก่อน เรียนภาษาเอาให้ได้ก่อน แล้วก็ เอ่อ อยู่กับเขาอะ ปรับตัวเข้าหากันให้ได้ก่อน แล้วก็ระวังเรื่องเงินเราที่เขาจะไม่ยุ่งเงินเรา เราก็อย่าไปยุ่งเงินเขา อืม ฝรั่งเขามีความเป็นส่วนตัวสูง คนไหนมีคำแนะนำอะไรสำหรับน้องเขาก็แนะนำกันได้นะคะ ไม่ด่าไม่ว่ากันไม่อะไรกัน เพราะว่าบางคนเขาไม่เข้าใจการใช้ชีวิตเมืองนอก การใช้ชีวิตกับฝรั่ง บางคนผู้หญิงไทยบางคนก็ยังคิดว่าถ้ามาอยู่กับฝรั่งสามารถที่จะเก็บเงินของฝรั่งทั้งหมดได้ แล้วก็ เอ่อ ใช้จ่ายเองได้อะไรได้โดยที่ เอ่อ ฝรั่งมีหน้าที่ทำงานแล้วเอาเงินมาให้เราทั้งหมด ก็แบบนี้ก็มีค่ะ แต่ว่ามันก็น้อย อืม นะ แบบนี้ก็มีแต่น้อย แต่ก็แนะนำกันดีๆ อย่าทะเลาะกันแล้วกัน อย่าเว อย่าเอะอะโวยวาย อย่าว่ากัน อย่าว่าเสีย ๆ หายๆกัน เราเป็นคนไทยด้วยกัน เพิ่มพลังบวกให้กันนะคะทุกคน น้องเขาแค่คิดว่าเขาอยากจะทำเหมือนที่เขาอยู่กับผัวไทยเท่านั้นเองค่ะ